มาดูมาดูรถเสี่ยวิ ดิ้นทรายครับผม <laughs>
สองร้อยสิบก็ตาย
ฮีโน่ Mega สองร้อยสิบ เจอทรายครับ หน้ามุดเลยครับผม ลงรอยเดียวกันกับน้องฟ้าเมื่อกี้เลย <laughs> ครับ เป็นงานของน้องก้องอีกแล้ว <laughs>
ยังไม่หมดเด้อ
เป็นงานของน้องก้องครับผม <laughs> วันนี้ได้หลายขวดแล้ววันนี้ <laughs> อย่าเพิ่ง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  อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้ขึ้นแล้ว
สองคนเจ้าเกียร์เลยสองคน
ไงครับ วันนี้
สองคนแล้ว
วันนี้ทำหน้าที่เก็บกู้นะครับวันนี้ครับ <laughs> เออ นี่ครับหน่วยเก็บกู้นะครับคันนี้
เอาไปแล้วไปลากอีก
เดี๋ยวเราจะเข้ายังไงวะเนี่ยเอาหน้าเข้าเลยวะ นี่ครับน้องฟ้าของเรา ว่าแล้วทำไมไม่เห็นสวนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวสุดท้ายมาเอา ไปนี่แหละ มาแล้วคือห้องบอก
<laughs> อู้กระบะยาวมากครับ อืม โอเคครับเดี๋ยวคิวเราแล้ว
ไม่ได้